การแข่งขันครั้งนี้นะผมมาจากการที่แบบนี่เป็นครั้งที่ 3 ที่เราจัดครับผมมาเริ่มมาจากการแข่งขันเล็กๆออนไลน์นะครับผมบน Owner นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับผมเป็นการแข่งขันระดับล้านนะผมแต่ว่าเพื่อความสนุกเราเพิ่มเติมรูปแบบการแข่งขันแบบทีมขึ้นมาเป็นรูปแบบ3 vs 3นะครับผมแต่พอหลังจากนั้นเรารู้สึกว่า3 vs 3เนี่ยมันไม่พอนะครับผมก็เลยขยับไปที่5 vs 5นะผม5 vs 5ต้องบอกว่าไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะครับผมเราได้แรงบันดาลใจมาจากทางการแข่งขันที่เกาหลีนะแต่ว่ารูปแบบก็ไม่เหมือนกันนะผมที่เกาหลีจะเป็นการแข่ง 5 คนคัด 3 คนอีก 2 คนก็ต้องนั่งดูเพื่อนนะแต่เนื่องจากว่าเราอยากให้เล่นกันทุกคน เราก็เลยให้เล่นกันทุกคน 5 คนไปเลยนะครับผมก็เป็นการทีม5คนนะผมแรงบันดาลใจเนี่ยหลักๆมันมาจากว่า คือโดยทั่วไปเวลาเราเล่นเนี่ยเราก็จะเล่นกันแบบ เป็นคนคนเดียวนะครับผมเล่นคนเดียวผมกีฬาเนี่ยผมคิดว่าถ้ามันเป็นทีมเนี่ยมันสนุกนะผมเราดูฟุตบอลดูอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยมองว่าถ้าเราทำเป็นทีมเนี่ยทีมของร้านขึ้นมาเนี่ยแบกศักดิ์ศรีร้านมาเล่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่สนุกกว่า มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่ ประสบความสำเร็จมาในปีที่ 3 นี้ด้วยครับผมโอ้ทีมงานต้องบอกว่าเราเนี่ยน่ารักมากครับผมทุกครั้งที่พอเราเริ่มไอเดียขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมเราถามขอความร่วมมือร้านนี้ ขอความร่วมมือร้านนั้น ขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยครับผมทุกคนยินดีมากๆครับผมงานเนี่ยต้องบอกว่าผมเองก็ไม่ได้เป็น organize ครับผมแล้วก็มีทีมที่เขาจัดการแข่งอยู่ประจำมาช่วยนะผมทีมเขาเชี่ยวชาญสถานที่มาช่วยนะผมมีหลาย ๆ ร้านนะผมมาช่วยเอาของรางวัลให้เงินรางวัลให้ต้องบอกว่าเป็น community เกมวันนี้นะครับผม community การแข่งขันที่มีแบบทุก ๆ ที่มาช่วย ๆ กันมาก ๆ เลยครับ คนแล้วผมขออนุญาตขอขอบคุณเจ้าใหญ่ ๆ เลยครับผมเริ่มจาก Fortune Town นะครับผมเป็น ปีที่ 2 นะครับผมที่ให้สถานที่เรามานะผมขอบคุณมากจริงนะครับผมสถานที่จอดรถสะดวกมากครับผมแถมอุปกรณ์ไอทีในการใช้เนี่ยครับผมสะดวกมากนะผมก็ยังไงถ้าใครหาอุปกรณ์ไอทีมาที่ Fortune Town นะครับผมขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับผมที่มอบเครื่องดื่มนะผมสิงห์เลมอนโซดานะครับผมรวมทั้งสาหร่ายมาชิตะให้เราด้วยนะครับผมต้องบอกว่าเป็นของกินเล่นที่อร่อยนะครับผมแล้วก็ผมต้องขอบคุณ NX Gallery นะครับผมสำหรับ Door Gift นะครับผมแล้วก็อื่นๆนะครับผมรางวัลอื่นที่ให้แรงกำลังใจหลาย ๆ อย่างก็ต้องขอบคุณ NX Gallery นะครับผมขอบคุณนัดการ์ดนะครับผมที่สนับสนุนของรางวัลด้วยนะครับผมเช่นเท่านั้นไม่พอนะผมยังขอบคุณ iPay นะผมที่มาช่วยกันจัดนะฮะแล้วก็คนอากาสำหรับที่เป็นคนช่วยดูแลเรื่องของสถานที่นะครับผมเท่านั้นยังไม่พอนะผมขอบคุณเพื่อนๆทุกร้านการ์ด 28 ร้านนะครับผมที่มาเล่นกันนะครับผมวันนี้ ยังไงผมหวังว่าปีหน้ามีกำลังจะจัดให้ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับผมต้องขอบคุณมากครับผมขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนครับขอบคุณครับ